สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะวันนี้มาอยู่ที่ ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้นะคะมาในวันที่5นะคะ6 มิถุนายน 64เนาะ เมื่อวานแอดขออภัยนะคะไม่ได้ลงสูตร ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ วันนี้เรามาดู สูตรนะคะ คำนวณในวันที่5นะคะ มิถุนา64กันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันนะคะในวันนี้เนาะ ชุดแรกนะคะ มาโซนสาย5กันเลยนะคะเนาะ52นะคะ53นะคะ54นะคะ และ55นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ62นะคะ63นะคะ64นะคะ และ65นะคะโซนสาย7นะคะ72นะคะ73นะคะ74และ75นะคะเนาะ โซนนี้เป็นโซนชุดนะคะ ต่อมานะคะ23นะคะ65นะคะ โซนต่อมานะคะ31นะคะ78นะคะ68นะคะ69นะคะ79นะคะ84นะคะ51นะคะ40นะคะ และ42นะคะ แอดขออีกหนึ่งตัวนะคะเนาะ ในชุดนี้นะคะ98นะคะ อ่ะโซนนี้เบิ้ลๆนะคะเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะเนาะ ติดเบิ้ลๆไปนะคะ จะมีอยู่ที่77นะคะ88นะคะ55นะคะเนาะอ่ะโซนนี้นะคะเป็นโซนชุด มาดูชุดวิ่งเด่นนะคะเนาะ วิ่งเด่นวันนี้นะคะ ติดอยู่ที่6 7 8นะคะ ติด6ติด7และติด8นะคะโซนต่อมานะคะ1 2 3นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ VIP จะติดอยู่ที่1 5 6นะคะ อ่ะ1 5 6นะคะเนาะวันนี้ แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะขอเพิ่มอยู่ที่28นะคะ อ่ะมาดูเลขขัดนะคะวันนี้เนาะ อ่ะวันนี้แอดจะขอคัดเน้นๆ5ชุดนะคะอันนี้จะเป็นชุดรวมนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นชุดรวมใหญ่นะคะเนาะ วันนี้จะเป็นชุดรวมนะคะ วันนี้เราจะมาคัด5ชุดเน้นๆนะคะวันนี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะขอเขียนชุด5คัดนะคะ ชุดแรกนะคะที่แอดจะเลือกเนาะ อยู่ที่77นะคะ68นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ23นะคะ31นะคะ อ่ะชุดนี้นะคะ โซนต่อมานะคะ51นะคะ และ25นะคะ26นะคะ อ่ะ แอดเพิ่มไปนะคะวันนี้ขอ6ชุดนะคะ เมื่อกี้ว่าจะ5นะคะ วันนี้มาเป็น6เลยเนาะ อ่ะ6ชุดเน้นๆนะคะวันนี้เนาะ อ่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะเนาะ คัดกันเน้นๆไปเลยวันนี้ อ่ะ มาดูโซน วิ่งนะคะเนาะ ขอเน้นที่6นะคะ7นะคะ เนาะ โซนต่อมาเนาะ อ่ะ จะเด่นนะคะที่ รองนะคะส่วนปกตินะคะจะเด่นอยู่ที่3นะคะ2นะคะเนาะ เด่น2รอง3นะคะ โซนต่อมานะคะ VIP อยู่ที่6นะคะและ1นะคะ อ่ะ วันนี้แอดเลือกแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ อ่ะ ซูมนิดนึงเนาะ อ่ะนี่นะคะเป็นในชุดนะคะเนาะ แอดคัดให้เพื่อนๆนะคะ6ชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะ ส่วนเลขเด่นแอดก็เลือกไว้เรียบร้อยนะคะ เนาะ นะคะวันนี้6ชุด ถ้าชอบนะคะ6ชุดมากไป ก็ เพื่อนๆก็คัดได้เลยนะคะเนาะคัดตัวที่เพื่อนๆนั่นได้เลยนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้แอดก็ เขียนให้เข้มๆนิดนึงนะคะเนาะ นะคะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปรับชมกันนะคะเนาะวันนี้แอดให้6ชุดนะคะ3หน่อยนะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่าหน่อยเดียวนะคะเพราะว่าแอดให้ ทั้งหมด3หน่อยนะคะ3หน่อยในชุดเดียวนะคะเนาะ วันนี้ชุดรวมแอดมีประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้แอดคัดออกมานี้นะคะเนาะอ่ะ ขอให้เพื่อนๆติดกันไว้เนาะ นะคะ กัน28กันไปนะคะวันนี้เนาะ ขอลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ